1.2 คิวพี่น้อง ปักเอฟแล้วครับ จัดเต็มอุ้ม ไอ้หนุ่มลูกครึ่ง เมืองโสมกับแดนแผ่นดินใหญ่ คืออย่างงานเมืองเลย ดูลอนบายดูซาน DX 220A ครับ โอ้ ร็อกครับร็อก ร็อกไม่มีวันตายพี่น้องไปซะละ โอ้หน้าดินนี่งามมิลี เฮ้ยต้องจังสั้นพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ สุดๆไปเลยครับ จัดจริงๆ อ่ะ เอาเทเลยครับนะ ดูว่ารถดำ6 ล้อใช้เท่าไหร่ ใช้กี่ตักพี่น้องใช้กี่อุ้มนะ เราเจอแม่รัง เฮ้ยไม่ใช่แม่รังแม่หิน สองครับ สองแล้วนะ 1.2 คิวครับ สามอุ้มนะพี่น้อง174พลังมาเครื่องดูซาน สาม โอ้ ต้องเอาสี่ครับนะ โอ้สันล่างมีลูกดังด้วย สี่อุ้มเต็มๆครับ 1.2 คิวนะ โอ้ย ล้นเลยครับนะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ